ถามว่าความหมายของคำว่าสังโยชน์สิบอะค่ะหมายความว่ายังไงคะ
สังโยชน์สิบ แบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่ม สังโยชน์เบื้องต่ำกับสังโยชน์เบื้องสูง เบื้องต่ำจะมีสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตปรามาส กามราคะพยาบาท นะ สักกายทิฏฐิ นะก็คือความ เห็นผิดเข้าใจผิดคิดว่า ขันธ์ห้าเนี่ยเป็นตัวตน นะ วิจิกิจฉาเนี่ยความสงสัย ลังเลในมรรคและปฏิปทา สงสัยในเส้นทาง ว่าเอ๊ะอันนี้ไปสู่ความพ้นทุกข์ได้จริงหรือเปล่า เข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นได้จริงหรือเปล่า นะ ดังนั้น ตัว วิจิกิจฉาเนี่ย นะ ความสงสัยลังเลตรงนี้คือความสงสัยลังเลในเส้นทางไม่รู้เส้นทางนะ ว่าเส้นทางนี้ถูกหรือผิดใช่ไม่ใช่ ดังนั้นโสดาบันที่ละวิจิกิจฉาตัวนี้ได้แล้วเนี่ยคือ ไม่ลังเลในเส้นทางแล้ว มรรคแปดแน่นอนถูกต้อง กำลังเดินบนเส้นทางมรรคแปด ดังนั้นสิ่งที่ กายวาจาจะประพฤติไป ผิดนอกแนวทางอริยมรรคมีองค์แปดโสดาบันก็จะไม่ไม่น้อมไปใช่ไหม ไม่เอากายไม่ลากเอากายเอาวาจาไปกระทำแบบนั้นใช่ไหม เพราะไม่เชื่อแล้วว่าการกระทำกายวาจาด้วย ข้อประพฤติวัดแบบนั้นเนี่ยมันจะนำพาไปสู่ทางพ้นทุกข์ดับทุกข์ได้ ข้อประพฤติกายวาจาคือศีลพรตศีลปตปรามาสก็ขยับมาสู่ สังโยชน์อีกตัวหนึ่งข้อที่สาม ใช่ไหม หมดความสงสัยลังเลในตรงนี้ข้อประพฤติทางกายวาจา ในแบบสมณพราหมณ์เราอื่นก็จะหมดไป นะ ดังนั้นพระศาสดาที่ตรัสบอกไว้ก็ถูกต้อง ว่าโสดาบันจะไม่กระทำวัตโกตุละมงคล มงคลในแบบสมณพราหมณ์เหล่าอื่น การเซ่นสรวงบูชา การ แก้บนการ บูชาไฟบูชาน้ำ เยอะมากเลย นั่นคือรวมทั้งหมดในนั้นเป็นเดรัจฉานวิชา นะ โสดาบันก็จะรู้แล้วอันนี้ไม่ใช่ นะ เมื่อไม่ใช่แล้วใครจะไปทำให้เสียเวลา ทุกวันนี้ใครเสียเวลามานั่งก่อกองไฟแล้วก้มกราบกองไฟบ้าง ไม่มีใครทำเอาทำไมไม่ทำอ่ะ เสียเวลา นะเหมือนกันนะโสดาบันทำไมไม่ทำมันเสียเวลาไม่รู้จะทำทำอะไร นะ ยกแบบง่ายๆนะ แต่บางทียังไม่รู้ว่าบูชาไฟกับบูชาน้ำมันก็คือกันนะ โยมไม่บูชาไฟแต่โยมมาบูชาน้ำแทน เอารดน้ำมนต์ฉันเอา น้ำศักดิ์สิทธิ์กินอาบฉันเอาแต่ไม่รู้หรอกไอ้ไฟกับน้ำก็เหมือนกัน ไม่รู้จักไฟโดยความเป็นไฟไม่รู้จักน้ำโดยความเป็นน้ำไม่รู้ชัดแจ้ง ว่าเป็นเพียงมหาภูตธาตุสี่ เป็นธาตุตามธรรมชาติแค่นั้น ใช่ไหม ดังนั้นโสดาบันจะไม่เสียเวลากับเรื่องเหล่านี้แล้ว นะ มันจึงเป็นศีลพรตที่ คนเป็นโสดาบันจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วหมดราคา นะ เนี่ยศีลปตปรามาสสังโยชน์ข้อที่สาม เครื่องร้อยลัดจิตผูกจิตให้ยึดติดอยู่กับสิ่งเหล่านี้ ทีนี้ข้อที่สี่ข้อที่ห้า <coughs> ก็เป็นกามราคะกะ กับพยาบาท หรือหรือปฏิฆะ กามราคะอยู่ใน เรื่องของความยินดี พยาบาทก็อยู่ในเรื่องของความยินร้าย ในอารมณ์ที่เกิดจากทางตาหูจมูกลิ้นกาย ห้าช่องทาง นะ กระทบแล้ว วางอุเบกขาได้ ไม่ยินดียินร้ายใน ห้าช่องทางอันนี้ นะ ของกายเนี่ย เนี่ยกามราคะ กับพยาบาท ดังนั้นฮะละได้ห้าตัวเนี่ยเป็นเบื้องต่ำในส่วนของรูปธาตุ นะ กามภพก็ดับ สามารถดับได้ นะ ก็เป็นการละสังโยชน์เบื้องต่ำ นะละสังโยชน์ห้าได้ ก็ยังเหลืออีกห้าตัว ดังนั้นคนละสังโยชน์ห้าได้ก็ละได้แค่ครึ่งเดียว อืม อีกครึ่งหนึ่งจะเป็นรูปราคะ ราคะความเพลินพอใจ รูปราคะอรูปราคะ <coughs> รูปกับอรูป ไปดูรูปสัญญาอรูปสัญญาเห็นนะ นั่นนะ สัญญาการหมายรู้ในรูป นะ การหมายรู้ในอรูปอย่างนี้ คนที่ได้สมาธิในระดับรูปสัญญาอรูปสัญญาก็ยังเพลินพอใจอยู่นะ ยังเพลินพอใจอยู่กับสิ่งเหล่านี้ อัสสาทะรสอร่อยของรูปสัญญากับอรูปสัญญา นะ เขายังพอใจอยู่ ตัวนี้เป็นรูปราคะอรูปราคะเป็นสังโยชน์เบื้องสูง พวกนี้ก็ไปเกิดเป็นเทวดา นะที่อาศัยรูปบ้างอาศัยอรูปบ้าง นะ แต่หลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ นะก็ ต้องเป็น อาคามีก็กลับมาสู่สังสารวัฏ นะ ก็ไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ดังนั้นถ้าละความพอใจในตรงนี้ได้เห็นการเกิดการดับของรูปสัญญารูปสัญญาว่าเป็น ของไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา เป็นของไม่ใช่ตน ปล่อยวางได้ นิละได้อีกสองสังโยชน์ ข้อที่หกที่เจ็ด <coughs> มาถึงมานะ ความถือว่าตัวเราของเราเนี่ยความถือว่าตัวตนเนี่ย เราสูงกว่าเขาเราเสมอเขาเราต่ำกว่าเขา นะ สิ่งนี้เป็นมานะหมดเลย ดังนั้นความถือตัวตรงนี้เป็นสังโยชน์เบื้องสูงละยากเหมือนกันนะ ต้องฝึกละเรื่อยๆมอง สังคมไปปุ๊บนี่มันจะมีสูงมีต่ำมีเสมอกันตลอดเลย ในจิตของสัตว์ทั้งหลาย นะ ขยับขึ้นต่อไปก็จะมีเรื่องของอุทธัจจะกุกุจจะนะ อุทธัจจะในที่นี้เป็น ความฟุ้งซ่าน ที่เป็นสังโยชน์เบื้องสูงเนี่ย โยมดูว่ามันให้ อุทธัจจะในนิวรณ์ห้าแล้วนะ นิวรณ์ห้านี่มันอุทธัจจะเนี่ยมันคือคืออกุศล ความฟุ้งไปในเรื่องเย่าเรือนเรื่องโลก แต่นี่เรื่องโลกมันวางได้แล้วนะเรื่องเย่าเรือนเนี่ย สังโยชน์ห้ามันวางได้แล้ว มันเป็นความฟุ้งในการที่เราจะ ขยันปรารภความเพียร นะมุ่งมั่นเหลือเกินแบบว่า เดินจงกรมนั่งสมาธิกันแบบ ไม่หยุดหย่อนจะเอาเป็นเอาตายเอานะ อยากความอยากมันไป ดังนั้น พวกนี้ก็ไม่บรรลุอีกนะ ต้องลงที่ความพอดี ซึ่ง อนุรุทธะก็ติดปัญหาตรงนี้ ขยันมากแต่ก็รู้สึกว่าทำไมมันไม่บรรลุสักทีนะ นะ ก็ เดินจงกรมนั่งสมาธิเร่งปรารภความเพียรขณะที่ทำเนี่ยมันมีความอยาก แทรกเขาอยู่ตลอดเวลาอยากหลุดพ้นอยากหลุดพ้นอยากอยาก มันก็เลยไม่หลุดสักทีนะก็ต้องวางอีกนะ นี่เป็นสังโยชน์เบื้องสูง ขยับขึ้นมาก็เป็นอวิชชาก็หมดแล้ว สิบตัว นะใครละตรงนี้ได้ก็เป็นอรหันต์ นะเป็นอย่างนี้ นะ